không nạt qua đấy, Ê, lát lát tài mọi người You stupid piece of shit Ngô oh wow, ai ơi À thực ra ngô luôn mọi người Đã đây, nghe này nè Mình không yeah. yes. có <laughs> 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 Oh shit Nhưng mà hắn dây cú Ê อย่ามาหันก <y> ูจะตายเลือดเลือดไอ้ไอ้ออกให้กูได้ไม่ไม่มันไม่จะออกเองมันจะออกเองมันจะออกเองกเอากูกูยังกูตกหลุมบอกไปแล้วว่ากูยังกูตกหลุมแหนมนะมันพี่ลยเนี่ยแันยังยนอยูนี่ยจะกินลมแรงนี้เนี่ย ไอ้แม่เขาแม่ไอ้แรเขามไอ้าม่เขามมันมันบอลแมันบอกเขามันเขากแดแเขามเลยเดยวสัแล้วเมาเลยเออเข้โอ้หโอ้โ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 หรี้อ้อ โอ้ยโอ้เหีมอเนีตายตกตายเอ้ยบ้น้อยเฮาว่าขีมาพิตตี้เหี้ล่ะมูนังควายจีมีหันปูนแหมเพิกเนอเลียบเเลดียเปาสเดอ โดนทำไมเพื่อน่เห็นปะปักตูนโดนทำไมเพื่อนเออเออเชี่ยพอดีห้อไหมหัวกูหัวกูหัวกูคุยจุดมั่นต่อนะปืนมีคนมาฟืน อกโนไม่โคตรอันเซนเซชันนลม่พีกปุ๊บตังปั๊บเลยโอ้โห๊รก๊ยฮร่าฮ่่าฮ่อ่าฮ่า่าอ่า่าฮ่ฮ่มาฮ่ย่ ff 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 kita พูดอะไรมาเปิดไอ้โว้ท่องไปไรอีกเนี่เว่ได้ตั้งใจว่าได้ตั้งใจจะเล่นมันเลยไอ้เรนต่อมไปทั้งพ l ่ลบไปสองพันโว้ a เอาแบ กุญแจน้องแตกตัวไปก่อนตัวไปไว้ก่อนอ่ะแบบเด็กก้าม yes shit yes thank you so much ไปพี่ชายกินเร็วทำเรื่องมองดูมันจะโดนเมื่อก่อนเลยกูของใหญ่ <laughs> no, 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 you don't have to do that You don't have to do that Why did you redeem it You did not have to redeem this You did not have to redeem this ma'am You did not have to redeem this